สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับ วันนี้จะมาให้ทีเด็ดกันนะครับ ก็เป็นทีเด็ดเต็มตีนนะครับ ซึ่งจะเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันแหละนะครับ ก็มาติดตามกันได้นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับศึกเพชรยินดีนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ จัดโดยทีมงานเพชรยินดีเขานะครับ คัดมาเรียบร้อยนะครับ3รายนะครับ เดี๋ยวจะให้ใครบ้างนะครับ ไปติดตามกันได้ แต่ก่อนที่จะไปติดตามนะครับ ใครที่อยากที่จะไปต่อยอดนะครับ ผมแนะนำเลย add ไลน์ไปได้ที่พักยกนะครับ พิมพ์ตัว A at sign ข้างหน้า ตัว P ตัว Y 222U นะครับ ย้ำอีกทีว่า A at sign ข้างหน้าตัว P ตัว Y 222U นะครับ มาวันนี้คัดไปเลยเรียบร้อยนะครับ ก็อยู่ในช่วงแรกทั้งหมดนะครับ3ราย ชอบของแพงวันนี้ชอบของแพงนะครับ ก็ศึกเพชรยินดีนะครับมวยเริ่มตอน 6 โมงแหละนะครับ หลังเคารพธงชาติก็มาเจอกันทางช่อง True for You นะครับ คู่แรกนะครับทางด้านเอกพิทักษ์พักยก 24ครับเจอกับเพชรดำสิทธิ์เจริญทรัพย์ คู่นี้พิกัดชก 106 ปอนด์เท่ากันนะครับ ก็ทั้งคู่มาชั่งได้ตามพิกัดนะครับ โดยที่ เรทเปิดอยู่ที่เพชรสีดำ มุมน้ำเงินเป็นต่อ 5-3 เลยนะครับ โอ้นะครับไปดูกันหน่อยนะครับเอกพิทักษ์พักยก 24 เนี่ยนะครับหรือว่าชื่อเดิมก็ไอ้เจ้ามนุษย์หินวันดีทวีชัยตัวเดียวกันเนี่ยนะครับฟอร์มหลังก็ชนะคะแนนนำเจริญนะครับแพ้นอกศักดิ์สิทธิ์และก็แพ้คะแนนเพชรสีดำคู่ชกในวันนี้แหละนะครับส่วนด้านเพชรสีดำนะครับสิทธิ์เจริญทรัพย์หรือว่าสิทธิ์เจปอเดิมนะครับก็มาแทนในเจ้าฟาริกนะมีรายการวันที่ 31 ก็ขยับเลื่อนขึ้นมาชกนะครับมวยโคราชซ้อมอยู่ในค่ายสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับก็มีแพ้คะแนนศักดิ์สิทธิ์ชนะก้องมีชัยและก็ชนะไอ้เจ้าเอกพิทักษ์คู่ชกในวันนี้แหละนะครับเคยชนะกันมาแล้ว แต่ก็อาจจะเสียเปรียบเรื่องของการเตรียมตัวที่ ต้องบอกว่าเป็นมวยแทนแต่ก็ จริงๆแล้วมีโปรแกรมอีกประมาณสัก 4-5 วันแล้วก็โยกมาต่อยก่อนนะครับก็ถือว่าก็พร้อมแหละนะครับก็พร้อมแหละนะครับก็วันนี้ก็เลยเป็นต่อแพงหน่อยนะครับผมก็ยังชอบนะครับทางด้านเพชรสีดำคิดว่าน่าจะย้ำแค้นเอาชนะคะแนนไปได้นะครับมาถึงรายที่2นะครับเป็นคู่รองของรายการนะครับคู่รองของรายการนะครับทางด้านเจ้าเพชรเลไลสิทธิ์เพชรเจริญวิทย์นะครับเจอกับทางด้านบุเรงนองนะครับมิกบอลภาคตะวันออกคู่นี้พิกัดชก 120 ปอนด์เท่ากันเพชรเลไลมา 120.8 ลดจุด8ส่วนนั้นในเจ้าบุเรงนองนะครับ 120.1 ลดจุด1บุเรงนองต้องบอกว่าโคตรใหญ่นะครับรูปร่างใหญ่กว่าชัดเจนนะครับแต่ก็จะบางกว่าแหละบางกว่าเพราะว่าไอ้เจ้าเพชรเลไลอย่างหนาเลยนะครับเลทเปิดบุเรงนองมุมน้ำเงินนะครับเป็นต่อ 5-3 นะครับพื้นเพฟอร์มหลังคู่นี้ก็น่าสนใจนะครับเพชรเลไลสิทธิ์เจริญวิทย์นะครับหรือว่ายอดมาลัยนะครับลูกแชมป์ลูกมาลัยทองตัวเดียวกันนะครับมวยแทนนะครับเดิมจะชก 119นะครับขอเพิ่มเป็น100อีก1ปอนด์เป็น120นะครับซ้อมอยู่จังหวัดมหาสารคามนะครับก็มวยจังหวัดมหาสารคามแต่ก็ซ้อมอยู่ลำลูกกานะครับประเภทมวยขวาฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงนะครับฉลาดเหลี่ยมเชิงดีนะครับต้นๆไปก่อนนะครับแต่ฟอร์มหลังยังไม่ได้เรื่องเลยนะครับแพ้เพชรแสนเก่งแพ้นอกพลังหนุ่มแพ้คะแนนเด้าเด่นแดนพิฆาตมานะครับส่วนทางด้านในเจ้าบุเรงนองนะครับมิกบอล ก็มัวเจ้า ชื่อเดิมก็คือโคกชะงายนะครับศิษย์ก้องไพรนะครับตัวเดียวกันนะครับซ้อมอยู่ระนองนะครับแล้วก็มาทำน้ำหนักที่สิงห์มาวินนะครับนี่นะฮะก็ประเภทมวยสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัด นะครับล็อกรัดมาตีดีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับฟอร์มหลังก็แพ้คะแนนนิชาวกลับมาแก้มือชนะน็อกนิชาวได้แล้วก็ชนะน็อกวังพรมเดชสิงห์ใต้ ฟอร์มดีมากนะผ่านแต่ละตัวช่วงหลังนี่ไม่ธรรมดานะครับก็ชกอยู่ใน weight นี้อยู่แล้วนะครับ118ประมาณนี้นะครับก็อ่ะวันนี้ปล่อยๆมาต่อยแล้วก็อยู่ที่สิงห์มาวินยังไงก็ดีกว่าแน่นะครับชอบไปที่บุเรงนองนะครับดีกว่า มาถึงคู่เอกนำรายการครับ เจ้ากุมารดอยนะครับกุมารดอย พี่ดีอะคาเดมี่นะครับเจอกับทางด้านปังตอพอหลักบุญนะครับนี่สดๆร้อนๆเลยเพิ่งย้ายมาเลยนะครับ115 ปอนด์เท่ากันนะครับ ทั้งคู่ใช้ในตามพิกัดนะครับปังตอก็อาจจะดูลอยกว่าหน่อยนะครับสาเหตุเหตุผลที่ย้ายศึกนี่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าโทรศัพท์ไปก็ไม่รับนะครับไม่รับไม่ตอบโต้อะไรทั้งสิ้นอยู่ดีก็ไปขึ้นรายการ2นัดก็คงจะไปแล้วแหละนะครับกุมารดอยเพชรเจริญวิทย์หรือว่าเพชรดีอะคาเดมี่นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นมวย3แผ่นดินนะครับไอ้เจ้านี่เนี่ยต้องบอกว่าเป็นมวยที่ชกได้2แบบแหละนะครับแล้วก็เป็นมวยที่อาวุธเยอะหลากหลายนะครับมวยไม่มีตำรางานจะต่อยหมัดเตะตัวนี้ผมชอบมากๆนะครับกุมารดอยล่าสุดเนี่ยแพ้คะแนนเพชรศิลานะครับชนะน็อกเพชรสมหมายแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์มานะครับส่วนนั้นปังตอนะครับก็มวยเข่าขี้ตีอย่างเดียวนะครับจับตีได้ก็เป็นเรื่องนะครับจับตีไม่ได้ก็ตัวใครตัวมันช่วงหลังชนะรวดชนะชูซับชนะน็อกมหาสมุทรชนะโผลชนะเด่นชนะชูซับนะครับแล้วก็ย้ายศึกนะฮะก็อ่ะคู่นี้นะครับผมชอบไปที่ทางด้านเจ้ากุมารดอยเพชรเจริญวิทย์นะครับหรือเพชรอินเดียคาเดมี่น่าจะดีกว่านะครับย้ำกันหน่อยนะครับก็จะมีทางด้านเจ้าเพชรสีดำนะครับไปทางด้านเจ้าบุเรงนองแล้วก็ไปที่ทางด้านกุมารดอยนะครับนี่คือทีเด็ดเต็มตีของผมจะเปลี่ยนที่เอามาฝากกันนะครับยังไงฝากติดตามกันด้วยทุกวันเลยวันนี้ไปละสวัสดีครับ